สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube ของช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับข้อสงสัยของเพื่อนๆที่เข้ามาถาม เรื่องสีมากพอสมควรนะฮะผมก็เลยรวมมาตอบให้ทราบครับ คือธรรมดาแล้วผนังผนังบ้านทั่วไปเนี่ยผมเขียนคร่าวๆนะฮะ เพราะผมเคย ไปอบรม เป็นผู้ช่วยเทคนิคของบริษัทสีมานะฮะ คืออาคารเนี่ยผนังบ้านที่ผมเขียนคร่าวๆให้ มีคำถามว่าบ้านเนี่ย ที่ทาเลยสิบปีเนี่ยขึ้นไปเนี่ยเป็นไปได้ไหมผมตอบว่าเป็นไปได้ งานที่สมบูรณ์ที่บริษัทเขาระบุมาก็คือรองพื้นกันชื้นหนึ่งเที่ยวปูนใหม่นะฮะนี่เฉพาะปูนใหม่เลย นะปูนใหม่นะฮะ ครั้งที่สองก็คือรองพื้นปูนใหม่เป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สามคือสีทับหน้าทับหน้า ทับหน้านี่สองครั้งครับครั้งที่สี่คือสีทับหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองรวมกันเป็น ครั้งที่สี่แล้ว ถ้าเผื่อเราทำได้ตามนี้เนี่ยสีจะสมบูรณ์มากครับ ผนังบ้านอะไรทุกอย่างเนี่ย จะสมบูรณ์มาก ทีนี้ ต้นทุนการทำงานก็จะสูงเพราะรองพื้นตัวเนี้ย ที่บริษัทเขาระบุแล้วก็จะตัดทิ้งไปไม่ใช้ นะตัดทิ้งไปไม่ใช้ นะจะตัดทิ้งไปไม่ใช้ก็จะเหลือ ก็จะเหลือแค่รองพื้นปูนใหม่ นะฮะอ่าทีนี้เรารองพื้นปูนใหม่ หนึ่งเที่ยวสองเที่ยวสามเที่ยว ที่จะทำกันทั่วไปเนี่ยเพราะว่าเพราะต้นทุนรองพื้นตัวเนี้ย ก็ตัดทิ้งไปนะฮะ แต่ถ้าเป็นงานที่สมบูรณ์เนี่ยบริษัทก็บังคับให้ใช้รองพื้นปูน เอ่อรองพื้นกันชื้นนะ ฉะนั้นมันก็จะเหลืออยู่สามอัน เอ่อแล้วนี้บ้านที่จะ ทนทานถึงสิบกว่าปีได้เพราะอะไร ผนังนี่ต้องแห้ง นะผนังบ้านเราต้องแห้งสนิทนะฮะ ไม่มีความชื้น อ่าไม่มีความชื้น ซึ่งการรองพื้นรุ่นใหม่เนี่ยเขาบอกว่าใช้กระทับสีรองพื้นชื้นได้หมดแต่ก็ยังยังไม่เคยทดลอง ข้ามปีสักทีหนึ่งก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ รองพื้นผนังที่แห้งแล้ว หนึ่งเที่ยวนะ ทับหน้าด้วยสีจริงหนึ่งเที่ยวเที่ยวที่สองเที่ยวที่สามสีจริงนะ ผนังนี้ก็จะอยู่ คงทนถาวร และการผสมสีเนี่ย เราต้องแบ่งสีมาผสมจากถัง ถังที่เราจะใช้ผสมนี่ผสมไว้เลยฮะอย่าไปหยอด น้ำไปเรื่อยๆจะไม่มีคุณภาพหรอกครับ เพราะน้ำหนักมือที่เราหยอดเนี่ย เทียบกับที่เราผสมเทียบไว้เป็นอัตราส่วนเนี่ยมันต่างกัน มีช่างบางคนก็อยู่ที่สูงก็ เติมน้ำเติมอะไรเพื่อจะให้เสร็จงาน สีเจือจางมันก็ ไม่มีคุณภาพ นะฮะเนื้อสีอะไรทุกอย่างก็ขาดคุณภาพไปเยอะแต่เจ้าของไม่สามารถรู้ได้ว่า มองจากที่สูงไม่รู้หรอกครับว่าสีมันครบเที่ยวหรือยังสมบูรณ์ไหมนอกจากเป็นตาช่างจริงๆที่มองทะลุว่าสีชุดนี้ยังฟิล์มยังไม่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 ชัดเลย นะฮะ ฉะนั้นเมื่อเราทำตามขั้นตอนนี้ได้เนี่ย การ แต่ละเที่ยวควรจะเว้นถึงสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงต่อเที่ยวหนึ่ง ฮะ ทีนี้ช่างก็จะเร่งเลยหาเที่ยวหนึ่งอ้อมมาถึงก็ทับเลย ฉะนั้นการทับสีที่เร็วความคงทนไม่ตามแคตตาล็อกเขาเนี่ยมันจะไม่ไม่ได้ผลเท่าไหร่หรอกครับ มันต้องทิ้งไว้นะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการเลือกเฉดสี ซูเปอร์ชิลที่ใช้ถึงสิบกว่าปีเนี่ยเป็นซูเปอร์ชิลนะฮะมีหลายบริษัทที่ทำออกมา แข่งขันกันราคาก็ลดหลั่นกันไปตามระดับนะฮะ ซึ่งผมมีผลงานที่ตลิ่งชันฝั่งธนเพชรเกษม บ้านทาครบสิบ สิบสองปีขึ้นไปแล้วครับ สามสี่หลัง นะที่ตลิ่งชันก็ใกล้ใกล้จะสิบปีแล้วก็หลังที่สี่อะไรเนี่ยผมก็จะมีพิสูจน์ให้เห็นนะฮะ มีหลักฐาน ฉะนั้นการเลือกสีก็สำคัญ การเลือกเฉดสีเนี่ย ถ้าเผื่อเราเลือกตัวอ่อนขึ้นไป มันจะสวยเรียบร้อย แต่ระยะหนึ่งเนี่ยมันจะโดนแสงแดด เพราะว่าอากาศฝุ่นละอองฝนชะอะไรก็แต่มันก็จะเจือจางกันไป ฉะนั้นการเลือกสีบ้านเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะต้องปรึกษากันหลายฝ่าย อ่าเราเอาสีนี้ไหมหรือจะเอาสีนี้ต้องปรึกษากันให้มีความคิดเห็นเหมือนกันหมด แล้วก็ทำเลยครับฉะนั้นสีที่กลางๆเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย ก็จะทนแสงแดดแสงอะไรมากกว่าสีตัวอ่อน การจืดจางก็จะน้อยกว่า เวลาผ่านไปหลายปีก็สีก็จะลด ฟิล์มลงมาโดนแดดทำลายโดนฝุ่นละอองโดนฝนก็ได้ ลดลงมาตามเปอร์เซ็นต์ของงานนะตามเปอร์เซ็นต์ของเวลา ทีนี้เมื่องานเราทำไว้ดี มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหามากเท่าไหร่หรอกครับ บ้านที่สิบกว่าปีผมไปนี่ยังยังเรียบร้อยมากเลยครับ เจ้าของบอกไม่ได้ทำอะไรเลย ได้แต่ซ่อมหน้าต่างที่ใช้สีย้อมไม้สักอะไรเท่านั้นเองนอกนั้นยังดีทุกอย่างเลยเราก็ภูมิใจที่ว่าเราได้ ทำงานให้ให้เขาได้ดีนะฮะ และอีกอย่างสีรองพื้นเนี่ยเราต้องใช้รองพื้นของชิวเขาจริง รองพื้นของชิวเขาจะราคา เขาก็ราคาเขาจะ แพงกว่ารองพื้นทั่วไป ฉะนั้นถ้าเกิดเรารองพื้นที่ไม่ดีไปรองแล้วทับหน้าด้วยสีดีเนี่ยไม่มีประโยชน์หรอกครับเพราะสีนี่มันจะมาเป็นชั้นๆการยึดเกาะ สีที่ร่อนที่อะไรเนี่ยเพราะว่าคุณภาพมันต่างกัน การยึดเกาะก็จะมีการร่อนการ สีจืดจางตามแม่สีและเคมีนะฮะฉะนั้นที่คำถามว่า สีถึงสิบปีขึ้นไปไหมถึงครับมีหลายหลังที่ผมสามารถไปพิสูจน์ได้ เจ้าของยืนยันได้นะฮะผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้และตอบคำถามเพื่อนๆว่า ใช่ครับสีพวกชิวนี่เลยสิบกว่าปีครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสีธรรมดาทั่วไปก็จะอายุมันก็จะน้อยลงมาหกปีห้าปีแล้วแต่นะฮะแต่ชิวเนี่ยถือว่าเป็น เป็นสีที่มีราคามีคุณภาพมากครับ สวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ